สวัสดีครับ เมาแอ่วมาแล้วครับ วันนี้มาดูดบ่อปลานะครับ หมดแล้วเอาขึ้นหมดแล้ว ดูดบ่อปลา เมนูอย่างในเชฟ
เฮ็ดเมนูจะเอาตากแห้ง
อ๋อครับ ตากแห้งเหรอ
ตากแห้ง
โอ้เยอะเลย ปลาร้า
ปลาร้า
<laughs> โอ้ หอยไหม เมนูอะไรเนี่ยลูกพี่
หืม
เมนูอะไรเนี่ย
หอยพี่หอยผักหอยย่างไง
โอ้เฮ้ย
มีหอยจูบด้วย
มันต้องขังไว้ก่อนเหรอ
ขังให้มันคายขี้คายดินที่อยู่ในตัวมันออก นี่ตัวขนาดนี้ หอยจุ๊บ
อ๋อหอยจุ๊บ ได้ที่ลอยๆนะใหญ่ๆนะ
นี่เหรอ
เชอรี่อ่ะ
หอยโข่ง
คง ต้องคาต้องไอ้นี่ก่อนใช่ไหมขังก่อนใช่ไหม
ตัวอื่น อย่างนี้ก็จับกินได้แล้วเนี่ย มันเริ่มอ้าปากแล้วเนี่ย
นี่คือคายดิน
มันจะตาย
<laughs>
เพราะมัน แน่นไปหน่อยเมื่อกี้มันเจออยู่มันจมอยู่ในโคลน ตัวใหญ่ก็คัดกินตัวเล็กก็ปล่อยลงสระเหมือนเดิม จะได้มีกิน ครั้งต่อไป
เอ้า
เนี่ยเอาตรงนี้ละ
นี่ลูกอะไร ไม่รู้ครับ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกทีครับ ภาพเสียงและเนื้อหาอาจมีพฤติกรรมการใช้ความรุนแรง
เดี๋ยว
ยังอีก2,000 ปีนะ บาปอย่าให้มันเห็นมึงกินนะ โหแม่ง ซักเกอร์แม่งตัวเบ้งเลย โอ้โหแล้วมันมีไข่มันไหมน่ะ
มี
ไม่ว่าในบ่อน่ะ
ไม่มั่นใจ ซักเกอร์น่ะเหรอ
มี ครับ
โอ้โหลูกน้อยตัวเท่านี้ก้อยแล้วเต็มเลย
โอ้โหอย่างนี้มันก็ทำอะไรหมดไม่ได้เลยนะซักเกอร์นะ
เราซื้อมาพันหนึ่ง พันน้อย
เอาตากแดดมาพี่
มันเซน
ตากแดดเดียวไง
อ๋อปลาดุกแดดเดียวครับ
เยอะแยะ
หน้าเหมือนปลาดุกชนเขื่อนนะเราเนี่ย
ตีน
โอ้ยตัวเบลเลอร์เลย ซักเกอร์เผา มึง ตัวนี้เด็ด
วางคุยก็คุยถึงคนถือด้วยอะ
นวลถือเอง
ลุ้นได้เราคุยกับแม่ ไม่ถึงหรอก ข้าวพวกนี้ก็ซื้อ10 5 16 70ไป ในคอนโทรล ร้อยกว่าไร่อะ ร้อยกว่าไร่อะ
นกลง
เยอะนะ
นกลง
ไม่จ้างเขามั่ง ไม่จ้าง รถเขาใช้โดรนรถเกี่ยวตัวเองรถ ไถตัวเอง โดรนสองคัน
กินมากินมา
เสียก็ลืมรับปากพ่อไว้ ว่าตายมาที่ตาแทน คือล้อใหญ่มาใส่ เออ
ล็อกเตาแล้วนะจ๊ะ
เดี๋ยวต้อง
จะกี่แป๊บหรือเปล่าร้องเขาขวางเหรอ
เปลี่ยนใบไง
เปลี่ยนไมค์เซ็ตแล้วนะครับไปแล้วมันมีหูแบตเตอรี่โชว์ที่
ล้านกว่า
หน้าคอนโซลหรอ
ตอนนั้นนะ ตัวใหญ่มียุงแข้งโอ้วันนั้นเอามา5 โลน่ะ คนละโลโลแบ่งกัน ไปกิน
เห็ดนะ
แต่เหลืออย่างนี้แล้วซัด คนเดียวโลครึ่ง
อยากจะเอาไปหวัดเสียว ซ่อมรถก่อน หรือเดี๋ยวที่รถจะลากมาเลย
ซักเกอร์ครับ โอ้โห เนื้อโอ้โห มันเป็นเกาะเนอะโอ้เผาอยู่
เนื้อเหมือนซาบะไหม
ดู
เอามีดใหญ่ๆหน่อย
ไม่ต้องห่อฟอยล์ เก็บมันหนา
ถ้าข้างในไม่มีเม็ดกรอบนะพี่ โอ้ ได้ถึงบ้าน
600โอ้ถูกนะเนี่ย
ถูกอ่ะ
ใช้อีปาถะ
ใช้ทุกอย่างเนี่ย
ใช้ทุกอย่าง
ไม่ใช่เสียงหรอ
บ้าเหรอบ้านมันกินข้าวเขาให้ลำที่ไหนมันบาป
มะม่วง
มันก็หัวเราะ ที่ไหนข้าวกินข้าวลำก่อนกินข้าวอร่อยกว่า
เสร็จแล้ว
เก็บเงินที่ไหน แม่จัดการ
โอเคควักกันยิ่ง
มาขึ้นมาขึ้นมา
คว้ามาทำไม
เอาพี่แก้วกินข้าวสวยครับ
สวย
เออพี่แก้ว
อ่ะเขาก็ไปไหนล่ะ
เอามาเด้อมาเด้อมากินข้าว
มานี่มานี่
เอาเลยเนาะ
เฮ้ย
มา แดกแล้วครับหิว
ฟัง
ต้มตำกับข้าวสวย
ถึงแล้ว
ปลาไม่ลง
ช้อนเผ็ดแล้ว
จานหนีไปคุณ
นี่ครับมีร้าน ลูกนะ
เอาดำเลย
อืม
หอย
สูตรช้อนอ่ะ
นั่นละ มันทดแล้วจุ๊บได้ไหมไม่ได้มีขี้ในอ่ะ
อ๋อมี
ดีกินหอย
เปรี้ยวไหม
ไม่ได้หอย
เดี๋ยวเดียวกินกัน
ยังหอยไม่ออก เนื้อมันหนึบอ่ะ สุดยอด เนื้อหนึบ
เนี่ยพวกเกอร์มึงอ่ะ
แกะมันหน่อยเหรอ
ฮะ
แกะมันหน่อย
ปลาดุกไปด้วย
ปลาเกอร์ แม่ง
พอดีอยู่
ต้องอร่อย
หอย หอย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  นมมันหนึบ เนื้อแน่นหนึบ
นกกินมั้ยเหรอ พันนกกินมั้ยเหรอ
แล้ว
เนี่ย เป็นต้องหวาน
เอา
นะ
รอ
นึกว่าเอ็ม
โอ้ แล้ว ข้าว
เข้า
น่าอร่อยอ่ะ ข้าวสวยเลยต้มตำ ต้มตำกินข้าวสวย
หอยหน่อย
นี่ปลาบูอ่ะ
ปลาบูมันเนื้อหวาน
โอ้ขาว
กล้างเลยนะ
เอาออกเลย
เยอะไปกล้างไอ้พี่กล้างให้เอาแกออกอ่ะ
ฮะ
มันเยอะ
เหรอ อ้าว แล้วกินทำไมอ่ะ
มันมีการดักข้างเขาเลย
สงเลย
อืม อืม ก้าง ก็ไปว่าของเขาเค็มนะแต่ก็จิ้มเลยนะ
ก็พอดีอยู่
ให้ลุงส่งคนอีก
อีกาอีกามาคำนะ
มันต้องยังอีกอ่ะ ล้ำอ่ะ ไอ้สก ไอ้โต๊ะอ่ะเดี๋ยวป่านมันจันจะ
ที่สุกเหรอ
ปลาดุกก็ล้ำปลาบูก็ล้ำ
ผัดนก แซ่บ หอยหอยหอย